เรื่องราวในวิดีโอตอนนี้จะเป็นเหตุการณ์ใน chapter ที่ 4 และ 5 จาก Ghost of Tsushima Legends ครับ โดยก่อนที่จะเริ่มวิดีโอนี้สนับสนุนโดย Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์ด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ใส่สบาย ลดอาการปวดตาเมื่อต้องดูหน้าจอนานๆ อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาที่สุดในโลก แต่ว่าแฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทับไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและก็สั่งซื้อได้ที่ facebook.com/ophtus โดยใช้ Code เดอะมูฟ ก็จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยครับและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์อื่นๆอีกมากมาย รวมทั้ง Advice ยังมีบริการซ่อมบำรุงและดูแลหลังการขายใกล้บ้านคุณผู้ชมกว่า 350 สาขาทั่วไทยและสปป.ลาว นึกถึงไอทีนึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวครับ
これは氏常の物語。
chapter ที่ 4 นั้นมีชื่อตอนว่าเรื่องราวของอุจิซึเนะ
伊予の力に引けず
ว่ากันว่าเขาคือนักธนูที่มีฝีมือเทียบเท่ากับอิทธิฤทธิ์ของอิโยะด้วยความหวั่นเกรงนางจึงขังเขาเอาไว้ในสถานที่ต้องคำสาปเพื่อให้อุจิซึเนะนั้นตกเป็นทาสและต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความผิดพลาดในอดีตฉะนั้นศัตรูของศัตรูก็คือมิตรในยามศึกสงครามแบบนี้คุณผู้ชมครับ
類まれなる腕を持つある弓取りの話。恐れた伊予は氏常を呪われた地に閉じ込め、過去の悪業が繰り返されるという精神の拷問を加えて
กลุ่มนักรบปีศาจจึงตัดสินใจออกเดินทางไปปลดแอกอุจิซึเนะจากกำมือของอิโยะให้ได้นั่นเอง
クロードは伊予の手から氏常を解き放つ。
เมื่อไปถึงเราจะพบว่าศัตรูมีการวางกำลังป้องกันเอาไว้พอสมควร แต่ก็ด้วย skill ลอบเร้นก็ทำให้เราทั้งสองคนเข้าไปเจอคันธนูพลังวิญญาณที่เก็บเอาไว้ด้านใน ซึ่งเมื่อหยิบมันขึ้นมาดวงวิญญาณของซามูไรในตำนานก็ปรากฏขึ้นต่อหน้านักรบปีศาจทั้งคู่ และเขาก็คืออุจิซึเนะผู้นั้น
道場で弓を見つける。にわかに古武者の霊魂が姿を見せた。
よく来てくれた。我が名は氏常。般若の伊予によってこの国に囚われてしまった。
ซามูไรคนดังกล่าวให้เราหยิบยืมอาวุธของตนเองครับ เนื่องจากคันธนูของเขาได้รับพลังคามิที่สามารถต่อกรกับพลังของอิโยะได้ แน่นอนว่าเราจะใช้เอาชนะทหารมองโกต้องคำสาปที่เป็นลูกสมุนของเธอที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า ซึ่งเมื่อเรื่องราวดำเนินไปถึงสถานการณ์นั้น เราจะเห็นว่าศัตรูบางคนมีพลังของหินปรับสมดุลสถิตอยู่ ส่งผลให้การโจมตีแบบปกติไม่สามารถทำ damage ได้มากเท่าที่ควรจะเป็น ฉะนั้นการใช้ธนูวิญญาณยิงเปิดก่อนจึงเป็นทางเลือกและก็ตัวช่วยที่สำคัญมากๆในศึกครั้งนี้
日吉の湯は呪いを受けたようだ。ついてまいれ。
ชัยชนะเป็นของฝ่ายตัวเอกนะครับ แต่ว่าภารกิจยังไม่ได้จบเพียงเท่านั้น อุจิซึเนะบอกกับเราว่าอิโยะได้ส่งสมุนของเธอไปยึดครองเมืองน้ำพุร้อนฮิโยชิ
クロードを日吉の湯へと誘った。
แน่นอนว่าเราจะต้องไปยังที่นั่นเพื่อปลดปล่อยดินแดนดังกล่าวจากการครอบงำของปีศาจร้ายให้ได้ โดยซามูไรในตำนานจะเป็นผู้นำทางเราไป
日吉の湯は伊予の力を求める夷狄どもに乗っ取られてしまっていた。
ความท้าทายในบทที่ 2 ก็คือฉากที่ค่อนข้างกว้างนะครับกับการที่ศัตรูลาดตระเวนอยู่โดยรอบ วิธีการลอบสังหารจึงเป็นทางเลือกที่ดีในการเริ่มต้นกระทั่งเราสามารถปลดปล่อยหมู่บ้านและเรียวกังได้สำเร็จ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่พื้นที่สุดท้ายอย่างคอกม้าที่ทัพมองโกยึดครองเอาไว้ อุจิซึเนะได้สอนให้เราใช้เทคนิคการยิงธนูแบบประสานพลัง นั่นก็คือการยิงให้โดนเป้าหมายที่มีพลังของหินปรับสมดุลสถิตอยู่ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันครับ พลังของธนูวิญญาณจะทำให้บัฟดังกล่าวของข้าศึกหายไปตลอดกาลซึ่งนี่จะเป็นฉากการต่อสู้ที่เกิดขึ้น
この伊予の兵はついに倒れ、日吉の湯は
เมืองน้ำพุร้อนกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง จากนั้นเราจะติดตามอุจิซึเนะไปยังประตูโทริอิเพื่อเข้าสู่บทสุดท้ายของ chapter นี้ โดยสิ่งแรกที่เราจะได้เห็นเมื่อข้ามมาก็คือหัวใจของเมืองน้ำพุร้อนฮิโยชิที่ถูกพลังชั่วร้ายของอิโยะครอบงำอยู่ แน่นอนว่ามีเพียงพลังของธนูวิญญาณที่จะสามารถทำลายผนึกอันนี้ได้
ここが日吉の湯の中心、伊予の呪術がかけられている。呪いを解き、わしとこの地を救ってくれ。
氏常を取り戻すべく、般若の手下が次々に現れた。
เอาละครับวินาทีนั้นเองเมื่อจอมปีศาจรับรู้ว่ามีคนเข้ามารบกวนพื้นที่ครอบครองของเธอฮิโยะก็ได้ส่งสมุนโอนิและทหารมองโกต้องคำสาปเข้ามาจัดการเราทั้ง3อีกครั้งฉากนี้จะเป็นการผนึกกำลังปกป้องหัวใจของหมู่บ้านเอาไว้ โดยเมื่อทำสำเร็จฮิโยชิจะได้รับการปลดปล่อยโดยสมบูรณ์ แต่ทว่าอุจิซึเนะก็ยังไม่ยอมไปเกิดนะครับ เขาบอกกับเราว่ายังมีเป้าหมายใหม่ของตนที่ต้องทำให้แล้วเสร็จก่อน ซึ่งนี่ก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน chapter ที่4
クロードは日吉の湯と打狐からおぞましき呪いを消し去った。
クロードよ、我が魂は自由になったが、まだ成仏するわけにはいかん。般若の悪行を止める術を見つけねば。
クロードに救われた打狐は罪を償おうと心を定めたのであった。
ปีศาจอีกาแห่งโอซึนะคือเรื่องราวใน chapter ที่ 5 ครับ เกียวเซนเล่าว่าจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้มาจากกองทัพมองโกและเหล่าปีศาจที่ต้องการยึดครองหมู่บ้านคุบาระผนวกกับสิ่งลี้ลับที่เป็นภัยร้ายผู้ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของถ้ำแห่งหนึ่งอย่างไรก็ตามก่อนที่จะไปถึงตอนนั้นนักรบปีศาจที่เดินทางมาถึงสถานที่เกิดเหตุจะต้องเข้าไปช่วยเหลือคนหาปลาที่กำลังตกที่นั่งลำบากเหล่านี้ซะก่อน
これは大綱の天狗の物語。猛虎と天狗は手を結び、久原の村の乗っ取りを企て、そしてある伝承の剣客はほの暗い洞でクロードを待ち構える。まず漁師との出会いから物語は始まる。
どうかクロード様、友をお助けください。
崖下にはカラスに囲まれた人影がある。腹をすかせた黒い目は獲物を見定めていた。
ที่ราบริมแม่น้ำเบื้องหน้าคือศัตรูที่เราไม่เคยพบเจอมาก่อนครับ ทั้งออร่าพลังสีแดงดวงตาที่ดำสนิท กับฝูงอีกาที่บินวนอยู่โดยรอบนั้นเป็นสัญญาณเตือนว่าหมอนี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่เราเคยปะทะมาก่อนอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนักรบปีศาจทั้งสองก็ไม่หวั่นเกรงที่จะบุกเข้าไป แต่ว่าความยากของฉากนี้ก็คือตัวประกันห้ามตายไปนั้นขาด วิธีการลอบเร้นจึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่จะทำให้ภารกิจนี้สำเร็จครับ จากนั้นเมื่อแน่ใจแล้วว่าสามารถปกป้องชาวประมงได้ การลุกขึ้นมาเพื่อเปิดฉากดวลดาบจึงเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และนี่จะเป็นการปะทะกันครั้งแรกกับปีศาจที่สามารถเรียกอีกามาโจมตีได้แบบนี้นั่นเอง
あなたは、ああ、まさか伝承のクロード。
ชาวบ้านที่เราช่วยเอาไว้จะเป็นคนจากหมู่บ้านโอซึนะที่ถูกปีศาจอีกาเหล่านี้ยึดครอง เขาย้ำว่าภายในหมู่บ้านนั้นสถานการณ์หนักหนากว่าที่นี่หลายขุม แต่ว่าการปลดแอกจากวายร้ายก็มีแค่ทางเดียวคือเราจะต้องไปยังที่นั่น นักรบปีศาจจึงได้ใช้เรือของชาวบ้านเพื่อไปยังสถานที่ดังกล่าวกันต่อไป โดยในขณะที่อยู่ในประตูโทริอินะครับเกียวเซนได้บรรยายสรรพคุณของอีกาที่เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย
天狗が行くところ、カラスの姿。
กับเทนกุที่เต็มไปด้วยกลอุบายผนวกกับความเชื่อว่าเจ้าพวกนี้สามารถเข้าฝันเพื่อเข้าไปควบคุมจิตใจกับวิญญาณของเหยื่อได้อีกด้วย
そして破滅をもたらす天狗は思いのままに姿を現し、人を操る妖怪、人の夢にするりと入り、心と魂をかすめ取ると言われている。
大綱の村に着いた。しかし一目見てわかる。村は死の影に覆われていた。
เบื้องหน้าของเราคือค่ายทหารมองโกที่จับตัวชาวบ้านเอาไว้ ประเด็นในแง่เนื้อเรื่องก็คือเมื่อเราล้มศัตรูได้หมด เราจะช่วยชาวบ้านคนหนึ่งที่บอกเล่าว่าปีศาจร้ายได้ยึดครองพื้นที่หมู่บ้านที่อยู่อีกฝั่งน้ำเอาไว้นะครับ แถมเขายังได้ยินทหารมองโกพูดเป็นภาษาที่ตนไม่เข้าใจ มันเป็นภาษาที่ชั่วร้าย จะฟังออกก็เพียงแค่คำว่าโอนิบาบะ ซึ่งพอเราได้ยินมันก็น่าจะเป็นคำบอกใบ้ที่ชี้เป้าไปยังผู้อยู่เบื้องหลังอย่างอิโยะนางนั้นอย่างแน่นอน
ありがとうございます。川の向こうにも仲間がいます。あの妖怪ども話してました。知らない言葉でしたが、恐ろしい響きで、聞き取れたのは一つだけ、般若。
นักรบปีศาจพอรู้แบบนั้นก็ใช้เชือกที่ยึดโยงเอาไว้ข้ามไปยังอาณาเขตของหมู่บ้านครับ ณ ตรงนี้พวกเขาทั้งสองต้องต่อสู้กับเทนกุอีกรอบ พร้อมทั้งทหารฝ่ายตรงข้ามอีกพอสมควร กระทั่งเราก็ได้ช่วยชาวบ้านคนถัดมาที่บอกเบาะแสเรื่องถ้ำแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านหวาดกลัว ว่ากันว่าที่นั่นยังเป็นต้นกำเนิดของผู้ใช้วิชาอีกาที่เราได้เจอมาตลอดการเดินทางใน chapter นี้อีกด้วย และแล้วนักรบปีศาจก็ได้เดินทางต่อเพื่อเข้าสู่บทสุดท้าย ในตอนนั้นเองที่เสียงของอิโยะได้ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นการบ่งบอกว่าเธอก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้นั่นเอง
クロードは山を目指す。民を苦しめる天狗を止め、皆を恐怖に陥れた洞を見つけるために。
何も知らぬまま進もうというのか。民は怒っている。この島も怒っている。天狗が体を得たことで、じきに我の再来が知れ渡る。民はその知らせに。
森の遠くに寺がかすかに見えてきた。クロードは道を急ぐ。天狗の生まれる地を探すために。
สถานที่ที่เรามาถึงก็คือสำนักสงฆ์ที่อยู่ติดกับภูเขา ที่นี่เราจะตามหาถ้ำแห่งนั้นจนเจอในที่สุด แต่อุปสรรคที่ขวางเอาไว้ก็คือเทนกุ2ตนที่รวมทีมกันมาเพื่อจัดการนักรบปีศาจ ซึ่งเมื่อ2ตัวเอกเอาชนะไปได้พวกเขาก็ได้เจอถ้ำแห่งนั้นจริงๆ แต่ว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ด้านในมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
ついに洞にたどり着いた。中から大きな力を感じる。とてもまがまがしく人の理を超えた力。天狗が敗れ平穏が訪れたかと思いきや、クロードの前に小次郎が現れた。
かつてアシュラに気に入られた。だがイオの呪いはアシュラの力を超えているよ。
ที่แท้มันก็คือดวงวิญญาณของโคจิโร่หรือว่าก็คือโรนินไร้พ่ายที่สุดท้ายต้องถูกกำราบโดยจินซาไคนั่นเอง วิญญาณของเขาแทนที่จะได้ไปชดใช้กรรม แต่ทว่าเขากลับถูกพลังของอิโยะผูกติดเอาไว้กับคำสาปส่งผลให้โคจิโร่ที่มีเทนกุอยู่ภายใต้พลังอำนาจของเขาต้องตกอยู่ในอานัตของอิโยะและมันก็หมายความว่าเธอก็ได้ครอบครองพลังของปีศาจอีกาเหล่านี้ไปโดยปริยายด้วยนั่นเอง ฉะนั้นการปลดปล่อยโคจิโร่ก็จะเท่ากับการกำจัดเทนกุเหล่านี้ไปด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้ครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
小次郎が切られ、天狗を操る力は失われた。こうして大綱の民に安らぎが戻った。しかし天狗のことはさらなる災いの前触れに過ぎない。
引けない。